กติกาข้อที่ สิบสี่ การเตะโทษณจุดเตะโทษนะครับ การเตะโทษณจุดเตะโทษจะลงโทษแก่ทีมที่กระทำผิด ความผิดที่เป็นโทษโดยตรง มีการกระทำผิดภายในเขตโทษของทีมตนเองและในขณะที่ลูกบอลอยู่ในการเล่น สามารถทำประตูได้โดยการโดยตรงจากการเตะโทษณจุดจุดโทษ อนุญาตให้ชดเชยเวลาสำหรับการเตะโทษณจุดโทษเมื่อหมดเวลาการแข่งขันแต่ละครึ่ง หรือเมื่อหมดเวลาการแข่งขันการต่อเวลาพิเศษนะครับ ตำแหน่งของลูกบอลและผู้เล่นนะครับ หนึ่ง ลูกบอลต้องตั้งจุดบนจุดโทษ สอง ผู้เล่นที่ทำการเตะจุดโทษ ต้องแสดงตนอย่างชัดเจน สาม ผู้รักษาประตูฝ่ายรับต้องยืนอยู่บนเส้นประตูระหว่างเสาประตูและ หันหน้าหาเอ่อและหันหน้าเข้าหาผู้เตะจนกว่าลูกบอลจะถูกเตะออกไปนะครับ สี่ ผู้เล่นคนอื่นอยู่นอกเหนือจากเตะประตู อยู่ในสนามการแข่งขัน อยู่นอกเขตโทษ อยู่ด้านหลังหรือแนวเดียวกันกับจุดโทษ อยู่ห่างจากจุดโทษไม่น้อยกว่าห้าเมตรนะครับ ขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ หนึ่ง ผู้เล่นในทำการเตะโทษณจุดโทษ ต้องเตะลูกบอลเข้าไปข้างหน้า สอง ผู้เล่นที่เตะลูกโทษณจุดโทษ ไม่เล่น ต้องไม่เล่นลูกบอลเป็นครั้งที่สอง ก่อนที่ลูกบอลจะสัมผัสผู้เล่นคนอื่นเสียก่อน สาม ลูกบอลจะอยู่ในการเล่นเมื่อถูกเตะและเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเมื่อมีการเตะโทษ ในระหว่างการแข่งปกติ หรือเมื่อมีการชดเชยเวลาออกไปครึ่งเวลา หรือเมื่อหมดเวลาการแข่งขัน อนุญาตให้มีการเตะโทษ หรือเตะใหม่ให้เป็นประตู ถ้าบอลได้ผ่านระหว่างเสาประตูภายใต้คานประตูนะครับ การกระทำผิดและบทลงโทษนะครับ หนึ่ง ถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้กระทำผิดกติกา หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้าไม่เป็นประตู ถ้าให้ทำ ให้ทำการเตะใหม่ หนึ่งจุดสอง ถ้าทำประตูได้ให้เป็นประตูนะครับ สอง ผู้เล่นเดียวกันกับผู้เตะเป็นผู้กระทำผิดกติกา สองจุดหนึ่ง ถ้าเป็นประตูให้ทำการเตะใหม่ครับ สองจุดสอง ถ้าไม่เป็นประตูผู้ตัดสินต้องสั่งให้หยุดการเล่นและให้เริ่มเล่นใหม่ โดยให้ผู้เล่นฝ่ายรับเตะโทษโดยอ้อมณจุดที่ลูกบอลอยู่ในขณะการกระทำผิดเกิดขึ้นนะครับ สาม อ่ะ สาม ถ้าผู้เตะกระทำผิดกติกาหลังจากที่ลูกบอลได้อยู่ในการเล่น ให้ฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษโดยอ้อมจากจุดที่กระทำผิดกติกา ถ้าจุดที่ทำผิดกติกานั้นอยู่ในเขตโทษ การเตะโทษจะต้องทำการ เตะจากเส้นรัศมีเขตโทษอยู่ใกล้ที่สุด ที่การกระทำผิดกติกาเกิดขึ้นนะครับ สี่ ถ้าผู้เล่น ฝ่ายรับและผู้เล่นฝ่ายรุกทำผิดกติกาทั้งคู่ให้ทำการเตะใหม่ ห้า ถ้าลูกบอลถูกสัมผัสโดยสิ่งของภายนอกที่ไม่ใช่อุปกรณ์สนาม ให้ทำการเตะใหม่ หก ถ้าลูกบอลกระดอนจากผู้รักษาประตู เสาประตูหรือคานประตูเข้าสู่การเล่น และจากนั้นได้ถูกสัมผัส จากสิ่งนอก หกจุดหนึ่ง ผู้ตัดสินสั่งให้หยุดการเล่น หกจุดสอง ให้เริ่มเล่นใหม่โดยการปล่อยลูกบอลณจุดลูกบอลถูกสัมผัสโดยสิ่งของนั้น
กติกาข้อที่สิบห้านะครับการเตะเข้าเล่นนะครับ การเตะเข้าเล่นเป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะครับของการเล่นเริ่มเล่นใหม่ไม่สามารถทำประตูได้โดยตรงจากการเข้าเล่นนะครับ ถ้าลูกบอลเข้าประตูโดยตรงจากการเตะเข้าเล่นผู้ตัดสินต้องให้เล่นจาก ให้เล่นลูกจากผู้รักษาประตู แต่ถ้าผู้เล่นเตะ เข้าเล่น เข้าประตูตัวเองนะครับผู้ตัดสินจะต้อง อ่าให้เตะมุมนะครับ ถ้าเตะเข้าเล่นแล้วลูกบอลไม่เข้าในสนามผู้ตัดสินจะให้ เตะใหม่นะครับ การเตะเข้าเล่น หนึ่ง เมื่อลูกบอลผ่านเส้น ข้างออกไปทั้งลูกไม่ว่าจะบนพื้นหรือในอากาศหรือกระทบหลังคา สอง จากจุดที่ซึ่งลูกบอลตัดผ่านเส้นข้างไป สาม ให้ ฝ่ายตรงข้ามกับผู้เล่นที่สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้ายได้เตะเข้าเล่นครับ ตำแหน่งของลูกบอลและผู้เล่น หนึ่ง ลูกบอลวางอยู่เส้นข้างหรือห่างจากเส้นข้างไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรหรือ หนึ่ง วงรอบครับ สอง ผู้เล่นที่เตะเข้าไปเล่นจะไม่สามารถเล่นลูกบอลเป็นครั้งที่สองได้จนกว่าลูกบอลจะถูกสัมผัสผู้เล่นคนอื่นเสียก่อนนะครับ สาม ลูกบอลอยู่ในการเล่นหลังจากถูกเตะหรือถูกสัมผัส การกระทำผิดและการลงโทษครับ ให้ฝ่ายตรงข้ามได้เตะโทษโดยอ้อมถ้าผู้เล่นที่เตะเข้าเล่นไม่สามารถเล่นลูกบอลเป็นครั้งที่สอง ได้ก่อน ลูกบอลที่จะถูกสัมผัสหรือเล่น โดยผู้เล่นคนอื่นจะให้ ฝ่ายตรงข้ามเตะโทษโดยอ้อมณจุดที่ทำผิดกติกาครับ หนึ่ง การเตะเข้าเล่น กระทำไม่ถูกต้อง สอง การเตะเข้าเล่นไม่ตรงจุดที่ลูกบอลได้ออกเส้นข้างไป สาม การเตะเข้าเล่นไม่กระทำภายในเวลาสี่วินาทีนะครับ สี่ เมื่อมีการกระทำผิดอื่นๆของกติกาการแข่งขันถ้าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามกีดขวางหรือรบกวน การเตะขณะ เล่นจะต้องถูกฆาตโทษโทษฐานพฤติกรรมตนไม่มี น้ำใจเป็นนักกีฬาครับ
กติกาข้อที่ สิบหก นะครับ การเล่นลูกบอลจากผู้รักษาประตูนะครับ การเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูเป็นวิธีการเริ่มเล่นใหม่อย่างหนึ่ง ไม่สามารถทำประตูได้โดยตรง จากการเริ่มเล่นเมื่อลูกบอลได้ผ่านเส้นประตูออกไปทั้งสองลูกครับ ไม่ว่าจะหมุนไปบนพื้นหรือลอยไปในอากาศออกไปทั้งลูก โดยที่มี โดยที่มีผู้เล่นฝ่ายรุกสัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้าย จะต้องเริ่มเล่นใหม่โดยการผู้รักษาประตูเริ่มเล่นด้วยมือครับ ขั้นตอนในการดำเนินการนะครับ หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นฝ่ายส่งลูกเข้าเล่นจากจุดใดก็ได้ภายในเขตโทษของตนเองนะครับ สอง ฝ่ายตรงข้ามต้องอยู่ในเขตนอกเขตโทษจนกว่าลูกบอลจะอยู่ในการเล่นนะครับ สาม ผู้รักษาประตูไม่สามารถเล่นลูกบอลเป็นครั้งที่สองจนกว่าจะถูก สัมผัสผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับและข้ามเส้น แบ่งแดนนะครับผม สี่ ลูกบอลอยู่ในการเล่นเมื่อถูกส่งโดยตรงออกจากเขตโทษนะครับ ต่อมาการกระทำผิดและบทลงโทษนะครับ หนึ่ง ถ้าลูกบอลไม่ได้ถูกส่งโดยตรงออกนอกเขตโทษ การเล่นจากประตูให้เริ่มเล่นใหม่นะครับ สอง ถ้าหลังจากที่ลูกบอลอยู่ในการเล่นผู้รักษาประตูได้สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งที่สองก่อนที่ลูกบอลจะสัมผัสผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามหรือข้ามเส้นแบ่งแดนนะครับจะให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เตะลูกโทษโดยอ้อมณ จุดที่มีการกระทำผิดกติกาถ้ามีการกระทำผิดกติกาในเขตโทษการเตะโทษโดยอ้อมจะเป็นการกระทำจากเส้นรัศมีเขตโทษนะครับ สาม ถ้าการเล่นลูก จากประตูไม่ส่งลูกบอลเข้าเล่นภายในสี่วินาทีจะให้ฝ่ายตรงข้ามเตะโทษโดยอ้อมบนเส้นรัศมีเขตโทษนะครับ
กติกาข้อที่สิบเจ็ดนะครับหรือกติกาข้อสุดท้ายนะครับ การเตะจากมุมครับผมการเตะจากมุมเป็นวิธีหนึ่งของการเริ่มเล่นใหม่เมื่อลูกบอลทั้งลูกได้ผ่านเส้นประตูเข้าไปด้านหลังไม่ว่าจะเป็นบนพื้นหรือลอยในอากาศทั้งลูกนะครับโดยมีผู้เล่นฝ่ายรับได้รับได้สัมผัสลูกบอลเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็จะให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้เตะมุม ที่ลูกบอลออกไปนะครับไม่สามารถทำประตูได้โดยจากการเตะมุมแต่ต้องทำการ ทำประตูจากฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นครับ ขั้นตอนการดำเนินการนะครับหนึ่งลูกบอลต้องวางอยู่ในภายในรัศมีมุมธงใกล้กับมุมสนามมากที่สุดนะครับสองผู้เล่นตรงข้ามนะครับ ฝ่ายตรงข้ามต้องอยู่ห่างจากลูกบอลไม่น้อยกว่าห้าเมตรจนกว่าลูกบอลจะอยู่ในการเล่น สามลูกบอลจะถูกเล่นโดยผู้เล่นฝ่ายรุกสี่ ลูกบอลจะอยู่ในการเล่นก็ต่อเมื่อถูกเตะหรือถูกสัมผัสครับ ห้าผู้เล่น ต้องไม่เล่นลูกเป็นครั้งที่สองจนกว่าจะถูกสัมผัสโดยผู้เล่นคนอื่นเสียก่อนนะครับ การทำผิดและการลงโทษถ้าผู้เล่นฝ่ายรุก ทำผิดกติกาผู้ตัดสินจะไปเป่า ให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเริ่มเล่นจากประตูได้เลยจากการศึกษากฎกติกาก็เข้าใจว่า ก่อให้เกิดผู้ฝึกสอนตัวนักกีฬา จบแล้วนี่หว่า
อืม เอ้ย
ครับพวกเราทั้งสองคนก็ขอตัดจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ